สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถาบูชาขอพร หลวงพ่อโสธร แห่งวัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือพระพุทธโสธร เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นที่เล่าลือสืบต่อกันมาว่า องค์หลวงพ่อโสธรได้มาประดิษฐานณวัดโสธรตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยตามตำนานเป็นองค์พระลอยน้ำสามพี่น้อง ร่วมกับองค์หลวงพ่อบ้านแหลมแห่งวัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรสมุทรสงคราม และหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ขององค์หลวงพ่อโสธรได้รับการเลื่องลือจากผู้เคารพศรัทธาทั้งในจังหวัดฉะเชิงเทราและประชาชนทั่วไปเป็นอย่างยิ่ง วันจะมีประชาชนที่ประสบความสำเร็จจากการมาขอพรหลวงพ่อนำไข่ต้มมาถวายเป็นเครื่องบูชาแก่หลวงพ่อกันเป็นประจำ ในการสวดท่องคาถาบูชาขอพรหลวงพ่อโสธร ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่นระลึกถึงคุณบิดามารดาระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์และระลึกถึงองค์หลวงพ่อโสธรจากนั้นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้น กาเยนะวาจายะเจตสาวาโสทรังนามะอิทธิปาติหาริกรังพุทธรูปังอหังวันทามิสัพพโส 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 จากนั้นจึงท่องว่าพระคาถาบูชาขอพรหลวงพ่อโสธรเก้าจบ ณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยผ่านวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโล โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ ทะเวเนเต ทากาโร ศรีศากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควะโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ ทะเวเนเต ทากาโร ศรีศากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควะโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ ทะเวเนเต ทากาโร ศรีศากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควะโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ ทเวเนเต ทากาโร ศรีสักยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ ทะเวเนเต ทากาโร ศรีสักยมุนี โคตาโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ ทเวเนเต ทากาโร ศรีสักยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ ทะเวเนเต ทากาโร ศรีศากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะทเวเนเต ทากาโร ศรีศากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะทเวเนเต ทากาโร ศรีศากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง ในการท่องว่าพระคาถาใดๆ ให้เกิดความสำฤทธิ์ผล เกิดเป็นมงคลกับตัวท่าน ท่านจะต้องเชื่อถือศรัทธาเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพระคาถานั้นตลอดจนการหมั่นสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศล เอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์และโลกแห่งวิญญาณ ตลอดจนถึงการทำมาค้าขายอย่างขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริต ความโชคดี ความดวงดี ก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง กันด้วยนะครับ และถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับ การนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ เป็นทางเลือกในการประกอบการดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค เกิดความเจริญรุ่งเรือง ตลอดจนการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นลางดีร้ายประการใด เพื่อจะรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ